ตะพงครับผมครับ ปีนี้ครับตั้งเป้าแค่20ลูกพอครับถ้าเกิดยังไม่หักโหมนะครับนี่ยังไม่หักโหม <laughs> โอ้โหสมบูรณ์ดีเหลือเกินครับนี่ฮะอันนี้ผมอยู่โคนต้นเลยนะเพื่อนๆปลูกวันที่17สิงหาคมครับครบรอบพอดีครับจะ4ปีกับอีกกี่วันวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้ นี่ครับ4ปีกับอีก4วันครับเพื่อนๆ4ปีกับ4วันครับ ปีนี้ครับเอาลูกครับ ตั้งเป้าไว้20ลูกครับ ทุเรียนตะพงครับเพื่อนๆครับยืนยันตัวตนครับผมมาเยี่ยม สวน ลูกค้าครับ
มันเย็นนะ
ตรงนี้แหละครับโอ้โห อันนี้เกิน30ใช่ไหมครับเฮีย
ครับผม ประมาณ40 ปี
40 ปีครับ มีกำลังปล่อยน้ำครับเพื่อนๆสวน มาเยี่ยมสวนทุเรียนกันครับวันนี้ครับที่ตะพง
สวนทุเรียนระยอง
ระยองตะพงตรงนี้เขาเรียกตะพงไหม
ตะพง
ตรงนี้ตะพงนะ
ตะพง โอ้โหเนี่ย40 ปีแล้วเนี่ย
อ่า
อ๋อ โอ้
นี่ครับเพื่อนๆ40 ปี โอ้พักนี้เราเจอแต่ทุเรียนใหญ่ๆยักษ์ๆนั่นเลยฮะ อันนี้พันธุ์อะไรครับเฮีย
หมอนทอง
หมอนด้วยครับเพื่อนๆ อันนี้หมอนด้วยนะครับ ต้นหนึ่งประมาณกี่ลูกอ่ะ ถ้าจัดๆเลยอ่ะ
ประมาณ200ขึ้น
200ขึ้นโอ้โห ต้นหนึ่งก็น้ำหนักประมาณ600ประมาณ600กิโลครับเพื่อนๆครับนี่ฮะ200ลูกขึ้นนะอันนี้หมอนทองนะครับรุ่น40 ปีขึ้น อันนี้3 ปี
ตายทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
เอาลูกยังครับ3 ปีนี้
ใบยังไม่ฟื้น
อ๋อตอนนี้ใบไม่ฟื้นนะ
นี่มันยังก็4-5 ปีเลยเนาะ
ตรงนี้เป็นดินทรายเนาะเหียเนาะ
มัน
ในพื้นที่ส่วนใหญ่จะมีดินทรายผสม
อ๋อ
เต็ม4 ปีเมื่อสิงหา
นี่แหละเดือนนี้แหละ
ตายเบลอเลย
เพื่อนๆครับเต็ม4 ปีเมื่อสิงหานี่แหละครับ
ปลูกวันที่ 17 สิงหา
สิงหาเนี่ยนะ
17 สิงหาปลูก
17 สิงหาปลูก
ก็ 21 ปีกับ2
อ๋อ
กุมภา
เฮียครับไอ้พวกหญ้านี่เราต้องใช้พวกยาฆ่าหญ้าใช่ไหม ช่วยมัน
ก็เราตัดไม่ไหวอ่ะ
ตัดไม่ไหวเนาะ
เราตัดไม่ไหวเราก็พ่นยาฆ่าหญ้าบ้าง เพราะช่วงหน้าฝนน่ะมัน
มากเลย
อันนี้2 ปี
เนี่ยว่า4 ปีมันโตใหญ่มากเนี่ย
ครั้งก่อนผมมาซื้อทุเรียนตรงนี้ไปที่ว่าเหมาไปเพื่อนๆจำได้ในคลิปนะฮะเห็นอยู่นะฮะที่เหมารถไปเลยนะครับ130 บาทแล้วก็แถมอีก3ลูกอ่ะอร่อยจนแบบประทับใจเลยครับนี่ครับ สมชื่อของทุเรียนตะพงครับเขามีชื่อมากเลย โอ้นี่กำลังงงฮะเดี๋ยวคนโก้ โอ้โหถ่ายคลิปไปเลยครับงงครับ
ไม่มีส่วนไหนครับ
สมบูรณ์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 มากๆอย่างนี้ถ้าลูกออกมาก็
ไม่มีส่วนไหนครับ
อย่างนี้ปล่อยสักกี่ลูกดีครับ ไซส์นี้
ยังตอนนี้ก็ อยู่ได้ประมาณ20 ลูกได้
เอาสัก20ลูกเนาะ ครับ นี่เจ้าของสวนก็จะเอาไว้ประมาณสัก20ลูกนะครับไซส์นี้ ทรงแบบนี้ครับเอาแค่สัก20ลูกพอ เหมือนฝึกเขาบอก ยังไม่กล้าหักโหมมาก บรรยากาศสุดยอดเลยครับตอนนี้ครับ แดด ร่มลมตกนะครับ ที่ตะพงผมมาเยี่ยมสวน ลูกค้านะครับ เคยเอาปุ๋ยมา ให้แล้วก็ เคยเหมาทุเรียนไป นะเราไปเยี่ยมลูกค้า ประทับใจครับก็เลย เยี่ยมชมกัน แล้วก็เฮียก็พามาเยี่ยมชมสวนครับ อันนี้อีกหนึ่งแปลงนะแปลงนี้คืออยู่ติดบ้าน แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งแปลงที่อยู่ห่างจากตรงนี้ไปอีก10 ไร่นะครับ ตรงนี้10 ไร่นะ เจอแต่สวนทุเรียนนะครับเพื่อนๆครับมีแต่ป่าทุเรียนล้วนๆเลย ทุเรียนล้วนๆครับผม งามมากงามมากครับเพื่อนๆครับ ยืนยันตัวตนวันนี้ผมอยู่ที่ตะพงจังหวัดระยองครับ แหล่ง ทุเรียนอร่อยอีกที่หนึ่งครับของเมืองไทยครับ